สวัสดีครับ สวัสดีครับ คันนี้ก็เป็น Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i ตัว แอล อี ดี นะครับ ล้อแม็กหน้าหลังนะครับล้อแม็กสีน้ำเงิน ใต้เบาะก็ประมาณนี้นะครับ หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆเอาโอเค สตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องเงียบนะ เครื่องเงียบ เครื่องเงียบข้างเงียบ โอเค ไฟหน้าติดนะครับ สูงต่ำทำงานปกตินะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว โอ้ สีน้ำเงินเลยนะ สีเดียวกับล้อเลยนะ หน้าหลังทำงานนะครับ แผลบแผลบแผลบนะ ซ้าย หน้าหลังทำงานปกตินะครับ ไฟเลี้ยว ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูมาลองขับก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ โอเค let's go.